สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีชาว Facebook ทุกๆท่านครับวันนี้ก็มาพ้ออีกคลิปหนึ่งครับของทีมงานสายบรรทุก วันนี้ก็ ติดต่อช่างใน มา เฮ็ดกำมะนาซิ่งครับ คันเพิ่นติดต่อเพิ่งได้คิวครับ วันนี้ก็มาเฮ็ด Wi-Fi ก่อนครับปีห้าแปดครับให้ช่างในเพิ่นเฮ็ด ตัวนี้ก็เครื่อง หก เอ็ม หกหนึ่ง ครับ เบิ่งช่างในเพิ่นกำลังสิ
กะว่าสิไปอัดเอางานเต็มที่นะว่า
มั่งประกอบครับเพิ่นกำลังคุยกันครับ
ก็ได้อยู่บ้านได้สิว่าจะลงใหม่เลย
สิไปบอกก็หมายว่าสิไปอัดอยู่ไส
ไปอัดอยู่สักว่างครับ
เอ้าอยู่บ้านนี่ก็น่าหลายนี่ล่ะ ที่ทางรถแล่นทางผ่านมาหลายอยู่
หลายอยู่ครับแต่ว่าเขาบ่ค่อยเอาดอกเสียทางงานเขาเจ้าบ่ค่อยแข่งรถดอกครับ
เป็นอย่างนี้ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ที่ไกล
ติดได้แล้วมันจอดคนยังไม่
โอ้ยผมนี่เรียกปลาเทียเรียก
แม่นบ่
เอาเขาก็เอามานี่ ผมเอาเอาอันร้อยหาไปเอาพลาสติกไปเบิ่งเขาเขาเรียกว่ารอผม ผมเรียกว่าปีหน้าเจอกันแน่ผมว่า แต่ว่า เดี๋ยวไปลงฟังคนละป้าบ่ได้ลงบ้านเฮาดอกบ่ได้ลงอยู่นี่ดอกบ่
เอ้าฟังพุ่นมันยาวเด้ให้ยาวแล้วก็เกี่ยวบ่
ใครใครใครเจ้าสิบ่มีคำว่า
บ่ยังไงมันเป็นแปลงไหมมันไล่ไปเลย
เว นี่ไหมครับอยู่น้ำพองคือรอเตือนบนหลัก
ทางขึ้นภูเจ้ามาละ
ครับคือเขาเจ้าสิว่าบ่ได้ว่าขั้น ขาขั้นนั้นขั้นนี้นะครับสิเกี่ยวแบบว่าคือขั้นขั้นนี้ไปลงซื่อนี่ก็คือไปเลยนะครับจะสุด เลี้ยวใครเจ้าว่าเลี้ยวจะสิมีกำลัง ว่าไดครับรถของเจ้าเก่งปานใดเขาเจ้าถามจังซี่นะครับ ใช่หน้าถามใช่หน้าถามใช่รถเลยว่ารถเจ้าเก่งปานใด
โอ้แต่ว่า
คำที่ผมไปถึงถามเราผมบอกสองตัวไป สู่เขาไปเลย
เลาะน้ำมันต์เฮ็ดกินจนเบิดแล้ว
โอ้
สิเบิดประเทศไทยล่ะ
สร้างว่าจังได๋
ควันเด้อ
เอาเอาเอา
เอ้า เอ้า จัดไป อืม
มุกไปเอาไปซื้อน้ำให้ ซื้อน้ำ
เราตั้งไปก็ได้
ป้าเอากาแฟซื้อเองไหมป้า
ว่าอู้รถผมเฮ็ดเบิดมาไกลนึงเบิดเป็นแสนสองแสน
พ่อใหญ่
คนสิคน
ซื้อ ซื้อมาตัวโคราช
คน
ซื้อเอา
พ่อพ่อซื้อ
คนสิขายตรงล่างไปอยู่
ตัวละสิบบ่
มันเป็นตัว
เอาเอาบ้านที่แรกป้าเอ้ยเทิงหอน เทิงหอนเย็นเย็นกะไทยเนี่ยเย็นเย็นนี่ย่างเซา
อืม
บ้านนี้ฮ้อนมากไปไล่ต่างเลยบ้าน
เย็นเย็นยางเศร้า
โอ้รุ่นขั้นนี่รุ่นมัดว่ะ รุ่นยางหัดว่ะ
บ้านนี้เซาบ้านนี้ฮ้อนมาก
มอ
ฮ้อนมาก
<laughs>
ฮ้อนมากผู้บ่ตาลอยหาแลนแซงปลาบ้านนี้
อืม
สร้างน้อยเพิ่นโบกมือใส่ผมเลยบายบาย อยู่นี่เด้อเจ้าสร้างเขากินยาอยู่นี่เพิ่นว่า
อืม
อืม
โอ้ย
เอาอ่ะ
ใช่สิ
ไปเสียงกับเพชรเจริญเขาปะ
ไปเรื่อย เอา
เออ ช่วงนี้คือสีอังเนาะเพชรเจริญกับไทยเจริญเนาะ
อังใส่ใส่เสียงไงท่านโคตรคนอยู่
อืม วันไหนจะเข้ามาใช่ไหมเฮีย
ถามตะกันละสิเข้ามือใดมือใดมือ
จังว่าผม
นี่นี่ถ้าปลาเป็นสิ้นครับผม
จังว่าผมโมโทษน้ำถ้ำน้ำพี่แหละเพราะว่าย่านมันยากย่านมันโทษเล่งกันนะ อืม
งานอี
อืมจังว่าเดี๋ยวเห็นเขียนเฟซไว้ว่าให้จอง สองเดือนล่วงหน้า
แต่ตอนนี้ก็ยังลอยอยู่ปวดหัวเลย
อืมของ อืมมันธรรมดาทางดีเนาะธรรมดาละ เอฟซี
อืม
หลาย เอฟ ซี หลาย เอฟ ซี สั่งได้หลายเขาคือว่ายังก็ กัมมนาซิ่งคันเทพแม่นบ่
เขาก็ว่างซะตอนนี้
ตัวเสียการหายใจอ่ะ
<laughs>
คนละคนละบอก
อืม
หกเอ็มหกหนึ่ง น้ำมันมันน้อย
โอ้แสดงว่าแสดงว่ามันใส่รอบสูงบ่ครับมันบืนไหล
มีอันเร่ง
เร่งไหล
ไป
อืม ครับ เราสิหาลังคู่มือคันเทพเราปั๊บ อืม เออ นี่กระเป๋าไอ้เขาเอิ้นหยังก็ถังโดเรมอนนิดหน่อยเนาะ
ของเราจะหมด
แม่นมีทุกอย่าง
เอาไปแล้ว
นั่นแหละครับอยู่ใกล้ๆแล้ว
ครับแม่เล็กกูโดน โป๊ะใช่ ได้แล้ว
แรงเร็วทะลุนรก
อืม วัด
<laughs>
ชื่อมาที่แรกป้าเอ้ยมุนโตกันอยู่บ่ได้ มีแต่สีดำโอ้ลั่นลงเลย
โอ้ นั่นล่ะ น่ะคือนั่นล่ะคือมันบอกตั้มมันบ่ไป
อืมอาการมันเป็นน้ำหยังปะอาการ
มันจุดบ่มันจุดบ่ถึง
โอ้แต่มันมอไซค์กับจูนบ่ทันเนาะน้ำมันกิน
มอเตอร์ไซค์ความหมายว่า หักข้อออกเลยบ่ได้ คันเป็นคันดอกว่าถึงมอเตอร์ไซค์เนาะ
อืม เออเออ
อันนี้เร่งไปก็ต้องบ่ไป
เออ วางสั่น
ว่าถึงมอเตอร์ไซค์ความหมายว่ามันต้องน้ำมันอากาศมันต้องบิดขึ้นมันต้องไปพร้อมกัน
แม่นครับมันมันจังบ่บุก
แม่น
อืม
อันก็ตามภาษาสร้างมันก็ง่าย อันว่าตามคนบ่เป็นเนี่ยมันเป็นหยังบ่
เอาถ้า
นั่นแหละ เอาป้าเอาไว้นี่แล้วป้า
ครับผม
เมียยังโมโหได้ว่าเพิ่นมาหยัง เมียผมเพิ่นมาหยัง <laughs> เมียถามเพิ่นมาหยังจักแล้วเพิ่นมาหยังแล้วบ่รู้ละว่ามาหาเสียทักดอกว่าซั่น
ว่าว่าถ้าเขาละป้าบัดนี้ผู้รับกรรมเป็นผมบัดนี้
<laughs>
ไปใส่กับไม่ต้อง
เอาป้าดูซะก่อนว่ามีเนี่ยมันค่อยสิมีกำลังใจ
เอาขอบคุณครับ
มันมันมันเป็นน้ำหยังปลาของเก่ามัน
สปริงมันอ่อน
แต่ยังว่ามันจูนบ่ถือเลย
โอ้
มันบ่อ่อนนี่
สปริงสปริงได้อยู่
แต่ปิงแข็งมันบ่ดีดิผู้ใดว่าดี
โอ้
คันมักโหลดคันมักซิ่งบิดเลนได้อยู่ แต่ถ้าเอาไปเกี่ยวเขาบ่ได้
เอามันไอ้ซุ่มไอ้ที่มันโดนหอบเนี่ยมันเป็นเพราะหยัง
สปริงในภาคแข็ง
โอ้
นี่เลยว่าหันฮืดๆเดี๋ยวผมเกี่ยวมันก็นิ่ง
จังวะ อืม
แกไปเอาเสามันเงี้ย
เออมันก็แม่นคือคนนี่ล่ะ
ไม่เป็นยังดอกคนเอาไปแล้วใส่ใส่ไปว่าช่างมันทำไมมันดังปั๊บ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 ปฏิวาเด้
อืม เออว่ะมีมีมีเหตุผล
ถามซุ่มเหมือนที่เขาใส่มาก่อนนั่น
อืม
จะสักเขาเลยเนี่ยจะไปบาที่ก็คือตามโลกโซเชียล ถามมากไปละเดี๋ยวงานเขา
บ่ละมักให้มันรอบต้นมันได้
เอาเราต้องตามบิดพาดพาดกับพ่อ
เบิ่ง
กาว่ามันคือ ปึ๊ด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 เลยนะป้า
นั่นละ
อ่ะ บ่ยากดอกเดี๋ยวสร้างในจัดให้บ่ต้องห่วง โอ้กัน ถ้าเพิ่นมาช่วงเฮาเกี่ยวข้าวเนาะก็สิคักเนาะ
ช่วงใดก็คือเก่าหมดล่ะ
บ่มันสิได้เกี่ยวข้าวแล้วมันสิได้กินต้มเป็ดต้มไก่นำกันมา
ว่าอู้พวกเราเราเอ็ดราคาไปยังโอ้โห ทางเทียหน้าปีมันมันไปบ่เบิดเมันหลายหลาย
แม่นผมเบิ่งอยู่เบิ่งคลิปพี่อยู่มันไปบ่เบิดดอกเพราะว่า มันหลายกว่าอัน คนต้องการซ่อมหลายกว่าอัน สร้าง บ่มีดึง
คิวมันหลายมันก็ไปบ่ทันนี่แต่ผู้ฟ้าวเนาะจังสิวางไหน
แม่น
คนนั้นก็ฟ้าวคนนี้ก็ฟ้าวไอ้สร้างก็มีผู้เดียวแล่นออกกรุงเทพ
แต่ว่าคันโชควาสนา อันบ่ตรงกันดวงบ่สมพงษ์กันมันก็บ่ได้ดอกอันนี้คันดวงสมพงษ์กันมันก็ได้คือว่าล่ะ
อันนี้ผมก็บ่ได้แล้วแต่แล้วแต่สั่ง สั่งมาเร็วก็บ่ได้ว่ากัน
ที่มันมีมันมีอยู่เจ้าหนึ่งอยู่อยู่หลอกเครื่องอุบลรัตน์
ก็ทาคือเก่า อืม
เป็นสร้างที่กัน
อืมอืม
ที่สักพัฒนาอยู่จอดอยู่ข้างถนนดิ
โอ
แต่ผมจำชื่อบ่ได้ว่าเล่าชื่อว่าจังไดเป็นอู่ซ่อม
้ ลง ลงกึ่งลงกึ่ง
มีร่องกึ่งพร้อม
แม่นบ้านย่างครับ
เออนั่นแหละไม่ใช่
เพิ่น
ไว้บ่บ่บ่แม่นบ้านย่าง
เล่า
บ้านไหนโอ้ยบ้าน
บ้านบ้าน
บ้านย่าง
ออกจากบ้านย่าง
บ่อยู่ข้างทางแม่นบ่
ข้างทางขวามือ
อืม
บ้านย่างบ้านย่างสร้างอีหยังบุแม่นครับ
มีร่องกึ่งพร้อม
แม่น
แม่น
จากพัฒนาคันหนึ่งอยู่หั่น
แม่นแม่น ครับเที่เยี่ยม
แม่นครับ
แดงแดง
ถูกต้องมีคูโบต้าอีกคันหนึ่งหั่น หกแปด เฮ็ด
เดี๋ยวเล่าหัวเกี่ยว
เฮ็ดเฮ็ดมื้อนี้บ่
บอกให้แต่รอบปีกายนี่
โอ้
โอ้ก็พ่อแม่นว่ามันคือเรียนดีเด้อมันเรียนดีแท้คันนั้น
แต่พ่อเรื่องรถเราคือเกี่ยวดีแท้ว่ะ
หมู่ผมพากันลงมาเบิ่งอยู่เด้
อืม รถรถคือจังห่างๆคือเกี่ยวดีแท้ว่ะ เอา
จวดจวดดันเอาดันเอาวะ
เรา
อืม
เครื่อง
เดี๋ยว
เครื่องเอียงวะเดี๋ยวมิสู้หรือมิโนวะ จำไม่ได้วะ
มีสู้ครับ
เพราะว่ามันมีเออมีเจอมิสู้สิบสองว่าวบ่
มีสู้
หกดีสิบเจ็ดบ่
ก็แน่ใจ แม่น
อ่า
สิบหกกับสิบเจ็ดนี่แหละผมจำไม่ได้
อ่า
วันนั้นเขาเอาแบบอัน
โอ้ สิเฮ็ดแฮงได้เด้อพ่อนะเห็นว่าคันใหญ่ช่างปืดๆเด้
โอ้บ่ มันแต่ผมแห้งมัน
เฮ็ดสิว่ารถแห้งโซ่ขาดเด้อ <laughs> ออกตัวแรงยกล้อเลยอืม
มันก็เรียกไปก่อน
อืม
เร่งเครื่องซับไป
ปากอันนี้ไงครับ
ไว้ จังปึ๊ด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 
ดันมาดันมาเข้าเดี๋ยว
โอ้อันนี้ดึงคำนวณมันบ่ครับนี่พี่
ดึงเขาหน่อย
โอ้มาทานว่ะยิ้มบอกดึงคำนวณมันก่อน
เดี๋ยว พอแล้วพอแล้ว
ทางในเพิ่นว่าโอเคแล้วว่าซั่น เร็วแรงทะลุนรกเพิ่นว่าสายารถคันนี้
เดี๋ยวบอกไอ้หนุ่มตัวจี๊ดมันว่า
อืม <laughs> เฮ็ดปั๊มมันวะเฮ็ดปั๊มมันไหม
เดี๋ยว ทางให้มาเบิ่งปั๊มให้แล้วก่อน
คนละเสียงนี่เนาะ
แม่นเสียงมัน มันมัน
เปลี่ยนไป
มันนุ่มหูดีวะ
มันมันช่วงช่วงยังบ่ทันได้เฮ็ดอันนี้บ่ได้หันมันสิเป็น คึก คึกแป๊กแป๊กแป๊กคึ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 กบ่เป็นหยัง
มันก็ ไปลองรถครับพี่น้อง อ่า ไปแล้วครับพี่น้อง อ่าพี่น้องลองรถครับลองปั๊มไหม เอาไว้ก่อนปุ๊บเกี่ยวเลยพี่น้อง เทสครับเทสเทสระบบครับเทส สร้างได้มันมาเทสมันลองเทสระบบครับ ต่อกันไหลครับ โอ้ลองเต็มที่เลยครับ เอาไปสู่หน้าปีครับเทสรถไปสู่หน้าปีครับ คลิปนี้ก็ผมมีอย่างไรครับ คลิปนี้ก็ มารีวิวให้เบิ่งการติด ไอ้ช้างในมาเฮ็ดปั๊มให้ครับกับมานาซิ่ง คลิปนี้ ก็ขอจบคลิปไปซ้ำนี้ครับถ้ามัก ถ้าชอบก็กดแชร์กดไลค์กดติดตามไปนำด้วยครับ คลิปนี้ก็ไปแล้วครับบ๊ายบายสวัสดีครับ